สบายดี สวัสดี ท่านผู้ชม ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่ สยามนะ ไปมื้อนี้เดี๋ยวท่องสิพาเพื่อนๆทุกคน มาชมบรรยากาศอยู่ที่สยามเนาะ ช่วงนี้ก็เขาก็จัดงานคริสต์มาสหลายอีหลีว่ะ ไปเดี๋ยวท่องสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งกันเลยเนาะ ข้างหลังก็จะเป็น ต้นคริสต์มาสนะ
ตอนนี้ทองก็อยู่ที่สยามนะ
บรรยากาศยามแลงเนาะ
ท่านผู้ชม ข้างบนก็จะมีรถไฟฟ้า บี ที เอส กำลังเข้าโค้งมาเนาะ สุดเจริญหูเจริญตาอีหลี บ่อนนี้ก็จะเป็นแบบบ่อนนั่ง แบบสวยงามนะแบบ
บ่อนนั่งนะ
เฮ็ดทรงแบบ
แบบ
อยากออกแปลกแปลกหูแปลกแปลกตาแหน่แบบ
บ่อนนี้เขาจะเฮ็ด บ่อนนั่งรู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาว่ะ
แต่ก็งามนะ
ไปเดี๋ยวท่องสิพา
ไปเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งกันเลยเนาะว่าจะ
ไปชมบรรยากาศ ยามแลง
มีหยังแหน่เนาะ แบบ แนมลงไปข้างล่างก็จะเห็นแบบ ถนนแบบเรียบเลยนะ แบบสวยงามอีหลี บ่คืออยู่ประเทศลาวเนาะ มีแต่ขุม แนมไปไสมีแต่ขุม บ่อนนี้ก็จะมีแบบคันร่มเนาะแบบ มีร่มแบบคล้ายๆร่ม แล้วก็จะมีที่นั่งนะ แบบ แปลกดีนะแบบเห็นแบบ แบบก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ต่างชาติก็หลายนะ แบบต่างชาติแบบเข้ามาเที่ยวประเทศไทยแบบหลายอีหลีช่วงนี้เนาะ
เสียงรถดังมากเลย
ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะ การท่องเที่ยวไทยในช่วงนี้เนาะ
โอ้ บ่อนนี้มี
บ่อนนี้ก็จะมีต้นไม้เนาะ สำหรับแบบคนที่มักถ่ายรูปเนาะ
ต้นไม้เนาะ มีรังนกนำ
แล้วก็จะมี มีหลอดไฟแบบเขาไต้ เวลากลางคืนเนาะก็จะสวยงามเลยล่ะ
บ่อนนี้น่าจะเป็นบ่อนถ่ายรูปเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไป ชมกันต่อเลย เจริญอีหลีนะแบบ แบบไปเห็นบ่อนใดก็แบบ รู้สึกว่าแบบเจริญนะแบบบ่อนใดก็ดาย นี่ถนนแบบเรียบเลยนะแนมไปนี่ บ่อนนี้คนจะมักมาถ่ายรูปหลายเนาะ เพราะว่ามันสวยเนาะ แบบวิวสวยอีหลีบ่อนนี้ สำหรับไผอยากมาก็ลองมาเบิ่งเด้อ อยู่ที่สยามนะเพื่อนๆทุกคน แบบบ่อนย่างก็แบบสะอาดดีนะแบบ เขาทำความสะอาดแบบได้ดีนะนะ แบบ เราแนมเบิ่งนี่แบบก็งามหูงามตานะแบบ บ่มี บ่มีเปื้อนบ่มีหยังเนาะแบบ แนมเบิ่งนี่แบบสะอาดอีหลีแบบ บ่ว่าจะเป็นพื้นย่างก็ แนมเบิ่งแบบสะอาดอีหลีนะแบบเขาทำความสะอาดได้ดีอีหลีเนาะ แบบเขารักษาความสะอาดได้ดีอีหลี นี่แนมไปนี่แบบ งามโลดนะแบบในตานี่แบบแนมไปนี่ บ่อนนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาสเนาะ
บ่อนนี้ก็สิมีต้นคริสต์มาสอีกแล้ว
มีต้นคริสต์มาสแล้วก็จะ มีบ่อนเด็กน้อยเล่นด้วยเนาะแบบ เฮ็ดต้นคริสต์มาสเป็นแบบการ์ตูนเนาะ คนก็จะมาถ่ายรูปเนาะ สำหรับคนที่ มักถ่ายรูปเนาะ งามอีหลีเพื่อนๆทุกคน แนมไปไสก็แบบ งามเบิดนะแนมไปทางใดก็ได้
ข้างในรู้สึกว่าคนจะหลายเนาะ
แบบเป็นระบบระเบียบดีแบบ
ไปเดี๋ยวทอง
ระเบียบวินัยเขาแบบดีอีหลี
สิลองย่างเข้าไปเบิ่ง
ไปเดี๋ยวเราย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะว่าจะเห็นคนย่างเข้ามาหลายเนาะ ไปลองไปเบิ่ง ลองย่างเข้าไปเบิ่งเนาะ โห ข้างในมันมีแบบ มันมีอะไรวะ
อ๋อ ข้างใน
อ๋อ มีแบบ
โอ้
อ๋อ มีที่แบบขายของ เฮ้ย คนแต่งตัวอะไรวะแบบนี้ มีขายของมีอะไรนะ ทองก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะ โอ้โห มีคนแบบทำความสะอาดแบบตลอดเลยนะ ไม่น่าล่ะถึงแบบขาวตลอดเลยพื้น มีคนทำความสะอาดแบบนี้ เนี่ย เขาทำความสะอาดแบบตลอดเลยนะ แบบเปื้อนบ่ได้เลยนะ แบบถูเลย สุดยอดอีหลีว่ะ เรื่องรักษาความสะอาด เนี่ย สุดยอดอีหลี ขอชื่นชมจากใจจริงเลย แบบเขาทำความสะอาดแบบได้ดีอีหลี แบบเปื้อนบ่ได้นะ แบบทำความสะอาดเลย แบบถูเลยนะ แบบ เนี่ย สุดยอดอีหลีว่ะ
เป็นจั่งใดเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะเพื่อนๆทุกคน ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลก์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทองเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ แล้วเจอกันคลิปต่อไปเพื่อนๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ทองก็ สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ